โอ้ย เด้อนางเด้อตึงตึงเด้อนางเด้อตึงตึง <laughs> ยายมาเต้นด้วยมาเต้นด้วยพะนะโอ้ย
แน่แน่ มาบ้านก่อนยายจะพาเต้นเด้อ
ถามยายหนาวบ่ยายหนาวบ่
<laughs>
หนาวไหมครับ
Nou, my god.
กอดยายหน่อยกอดยายหน่อยอ่ะกอดอ๋อเขาบอกว่ายายป่วยหรือเปล่าทำไมใส่เสื้อยายหนาว
หนาวมาก
Ik dacht het niet.
นี่ดีดีดี
Huis.
เสื้ออาบน้ำอ่ะ
เห็นไหมเหี่ยวหมดแล้วเนี่ย
อ๋อของสุดนั่นน่ะ
Mm. Mm.
อือฮะ
Maar die kan, maar mama, zijn huis is toch gewoon hout? Dat zeg je.
ยาของมาม่าของ โอมาซีเมนต์
Dan kan ik, dan kan ik toch bij ons wonen even?
เขาบอกว่าอยู่บ้านยายหนาวเป็นบ้านไม้ไปนอนที่บ้านเขาได้เขาว่า
Ja.
เอานอนแล้ว เกิดยายนอนเตลิดแล้ว
Wat is er?
<laughs>
หรือ
Oma heeft gezegd ik gaan slapen met onze thuis ไปนอนบ้านเราอันน่ะแหมอย่ามานอนเตลิดเดี๋ยวสิเว้าแล้วห้องให้ <laughs> ยายบอกว่าเป็นหลังสลาฟอ่ะอันนั้นอีมันกันนี่โอเปิลบีนน่ะฮะไม่มีใครเข้าบ้านได้ลูกบ้านเราแน่นหนา
Ik kan dat toch open doen?
เออยายก็เปิดเองแม่ว่านะ บอกบ่ได้เดี๋ยวอีให้อือฮึ
Ik kan dat toch open doen? Ik kan dat toch open?
ไปแล้วอ่ะ
เอาบอกบ่ได้เดี๋ยวสิให้เอา <laughs> ยายบอกยานนอนตะเลิด <laughs> ยายกลัวหลับตะเลิด
นอนนอน ที่
Is er gewoon geen plaats om te poepen of wat?
เออโอ้บอกยาย
Maar dan. Maar
แถวนั้น
หนาว
dan,
ยายหนาวหลายยายก็ไปนอนที่บ้านเด้อว่าซั่นโอ้ยบ้านยายก็อุ่นลูกยายมีพัดลมไฟฟ้ายายบ่เอามาใช้ห่วงแต่ประหยัดค่า
บ้าน
ไฟ
Nee, ik vraag me gewoon, dat is gewoon toch hout. Dat is gewoon van hout gemaakt.
อาก็บอกว่า
Maar jawel, maar jawel.
ถ้าบ้านหนาว
Nee, maar
ก็ว่า
ไปนอนบ้าน พุ่นว่าซั่น
nee, toch.
<laughs> อุ้ยคักหลายฝรั่งน้อยคุยกับยาย